สวัสดีครับ โอเค ทุกคนกำลังสงสัยอยู่ว่าผมกำลังตามหาอะไรในด่านนี้ นี่ไงล่ะ ของดีที่ผมกำลังตามหามาก็คือนี่ งง โอเค กูตาย มาครับ สงครามนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากันแล้วรีบวิ่งไปจุด B แล้วอย่าหยุดวิ่งไปไปเร็วด่วนด่วนแล้วผมก็มีเหตุผลบางอย่างที่ผมต้องรีบไปที่จุด B อย่างด่วนๆนะครับ ซึ่งแน่นอนมันจะช่วยพลิกสงครามครั้งนี้ได้ หวังว่านะหวังว่าเพราะถ้าผมตายก่อนมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี มันปิดน้ำยังไงเนี่ย มันต้องเข้าไปปิดน้ำปะโอเคใช่
Hello there.
โอ้สวัสดีเพื่อน โอ้ยแม่งเจอนาซีคิดแบบเดียวกัน โอ้มีศพเยอรมันลอยแอ่งแมงอยู่ตรงนี้ โอเค ประตูกันน้ำเปิดแล้วเตรียมตัว อย่ามีคนมานะ กูบอกแล้วว่าอย่ามีคนมานะ1 2เรียบร้อยได้ เราได้ปืนไฟ สวัสดีเพื่อนนายเจ้าใช่ไหมโอเคโชคดีนะเราไปละ <laughs> นายก็จะมาเอาปืนไฟอย่างนั้นเหรอแต่เสียใจด้วยนะ ฉันได้ไปแล้วนะ่ะ ทีนี้ก็ได้เวลาเผาพวกเยอรมัน เฮ้ยเชี่ย ไอสัตว์เอ้ยหมอ20 เมตรหมอช่วยด้วยแล้วโอ้ดีใจจังมีหมอมาไม่เคยดีใจที่มีหมอมาขนาดนี้ เอา โอ้ชิต กระจายตาย ตายหมด โอ้ โดนยิงจากข้างนอกเข้ามาแต่ก็ได้คนหนึ่ง โอเคเกือบไป โอเคเอาไป โอ้สัตว์มันนอนอยู่ฆ่ามันเร็วหมอช่วยผมด้วยหมอกูจะตายแล้วไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยโอเคขอบคุณหมอโอ้ยเป็นหมอที่สวยมาก โอเคกูเผาลองพวกมึงเนี่ยแหละ อ่ะหัวบุบไป มีใครจะเอาอีกไหม โอเคคุณหมอครับหมอเจ็บโอเคขอบคุณหมอ ประทานโทษครับมีเอาเชียโอ้ฝากมีสุภาพบุรุษท่านใดที่จะส่งมอบHP ให้ผมหรือเปล่า โอ้ยเทแม่ ชอบใช่ไหมอะฮะ ชอบก็เอาไปแบบเนี้ย เฮ้อ ดักลืบเผาไปเรื่อย อ๋อโอเคยิงชุบได้นะตรงนี้อ้อมได้อ้อมมาหมอ help help yes dog หมอสุดยอดมากสุดยอดมากหมอ แล้วมึงก็พวกมึงก็รับไฟต่อนะ โอเคไฟหมดโอ้ fuck ไฟหมดกูต้องวิ่งกลับไปหยิบใหม่เลยนี่โอเคก็ได้ไป โอ้ไฟเกิดแล้วได้เวลาแล้ว มันมีคนที่ว่ายน้ำสวนไปตะกี้นี้มันเพิ่งเอาปืนไฟไปใช่ไหมเฮ้ย ปืนไฟมาแล้วได้เวลาแล้วครับทุกคน โอ้ฟักระเบิด อ๋อมีคนเหยียบไฟเราตายสวยงาม โอ้ย ไปไหน ชอบใช่ไหมไฟนะฮะ ไปเลยข้างบนกันแล้ววู้เราออกจากใต้ดินแล้ว โอ้ในที่สุด yes yes โอ้ย sniper แม่นชิบหาย
A few inches later.
โอเคเอาเป็นว่า gameplay ปืนไฟก็หมดเท่านั้นไปก่อนตอนนี้ได้เวลาแล้วที่เราต้องมาทวง kill ของเราคืน double kill โอ้โหใช้ลูกซองก็ทรงพลังจริงๆลูกซองเป็นอาวุธที่โกงมากเลยนะในเกมเนี่ยคือแบบถ้าโดนเต็มๆคือมัน one shot ไง เหมาะกับการ close quarter ชัยชนะเป็นของเราเฟ้ย เย้ เวลาแห่งความลุกโชนความร้อนแรงในจิตใจวัยรุ่นแต่เวลาแล้ว สวัสดีเพื่อน เรียบร้อย อ๋อได้ไฟคนหนึ่งโอ้เสนารักษ์ขอบคุณครับ โอเคหลบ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 ระเบิดระเบิดระเบิด double kill โอ้ yes อาริกาแตงกูไปละ โอ้เดี๋ยว โอเค โอเค ชอบของเผ็ดใช่ไหมพวกนายนะฮะ นั่นแหละรับไปของเผ็ดๆร้อนๆ กระจายเผาไอ้เหี้ยน กู ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วยหันหลังมาหน่อยหมอหมอหันหลังมาดูกูสิ หมอทอดทิ้งเราแล้ว ตาย มันยังไม่จบหรอกปืนไฟเพิ่งเกิดเราต้องรีบวิ่งไปแล้ว เพื่อน take this โอเค โอเค ผมโอ้ปืนไฟสวยงามจริงๆยิงไปแล้วมันเป็นไฟตกค้าง <laughs> ไฟตกค้าง Take this <laughs> แต่ไฟของฉันมันสวยงามมากเลยจะว่าไฟปืนไฟงั้นก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยเขากำลังจะตายครับหมอแต่ว่าเราชนะแล้ว โอ้โหวิ่งตัวติดไฟกันเต็มเลย เรียบร้อยการเสียสละของเรามีค่าเสมอเป็นไงครับการได้ใช้ปืนไฟในด่านที่มันแคบๆ <laughs> แม่งเป็นอะไรที่สะใจมากแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดี